สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand นะครับ แล้วก็ผมอิทธิคนเดิมนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสบายๆแล้วกัน จากที่ก่อนหน้านี้คลิปของผมมันก็จะเป็นออกแนวลักษณะการสอน แล้วก็เป็นในเชิงของการปฏิบัติ แล้วก็ทฤษฎีซะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องที่มันเบาๆบ้าง ที่รู้ๆกันนะครับว่าในขณะนี้นะครับโควิดเนี่ยระบาดเป็นอย่างมาก ทุกๆคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะซ้อมได้ หรือว่าแม้ว่าจะนัดเจอเพื่อนในการซ้อมเนี่ยผมว่าก็มีความเสี่ยงกันนะครับไงก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องที่ว่าศิลปะการต่อสู้เนี่ยสามารถฝึกออนไลน์ได้หรือไม่ อันนี้นะครับมันก็จะเป็นประเด็นที่มีอยู่2ฝั่งเนี่ยความเห็นต่างกันนะ ก็คือมีความเห็นที่เห็นว่าฝึกซ้อมได้กับความเห็นที่เห็นว่าฝึกซ้อมไม่ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดในทัศนะของผมนะครับว่าผมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับ ศิลปะการต่อสู้สามารถเรียนออนไลน์ได้หรือไม่ โดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าสามารถเรียนได้นะครับ แต่ว่าผู้เรียนเนี่ยควรจะต้องมีพื้นฐานในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหากผู้เรียนไม่มีพื้นฐานเลยแล้วมาฝึกออนไลน์เลยเนี่ยสิ่งที่ผมพบเจอเนี่ยมาหลาย ๆ คนนะจากการที่ผมเจอคนที่ฝึกออนไลน์มาแล้วก็มาเจอกันมาเรียนกับผมเนี่ยผมจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถทำ basic ได้ถูกต้อง เพราะว่าเขาไม่มีพื้นฐานมาก่อน ไม่มีคนแก้ท่าให้ ไม่มีคนจับท่าให้ ไม่มีคนดูข้อผิดพลาดของพวกเขาให้นะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าสำคัญมากเลยที่ หลาย ๆ คนเนี่ยควรที่จะไปฝึกพื้นฐานจากครูก่อน หรือว่าคนที่สามารถที่จะให้ความรู้ได้ สามารถที่จะแก้ทรง แก้ท่าแก้ทางเราได้นะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่ามีน้องๆเพื่อนๆหลายคนนะอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ในบางจังหวัดบางพื้นที่เนี่ยมันก็ไม่มียิมไม่มี ค่ายมวย ไม่มีโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ให้ไปซ้อมใช่ไหมครับ อันนี้ผมเข้าใจได้นะครับ ก็แนะนำว่า ยังไงถ้ามีโอกาสนะได้ไปต่างพื้นที่ที่มันมี โรงเรียนหรือว่าค่ายมวยยิม MMA ยิมอะไรก็ตามเนี่ยแล้วถ้าคุณสนใจเนี่ยคุณแวะไปซ้อมบ้างเป็นระยะนะ ก็คือมันทำให้คุณนะได้เรียนรู้จากครูจริง ๆ แล้วก็เขาจะช่วยแก้ไขท่าทางให้คุณได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะเวลาคุณกลับมาบ้านกลับมายังพื้นที่ท้องถิ่นของคุณแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะฝึกฝนฝึกซ้อมได้ด้วยตนเองนะครับ เป็นการทบทวนความรู้หรือว่าเรียนทักษะท่าใหม่ๆ หรือว่าถ้าหากใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนนะครับ ก็ เราก็ลองอย่างนี้ดูไหมนานๆไปเรียนทีนึง สมมติว่าเดือนนึงอาจจะไปเรียนสัก2ครั้ง หรือว่าครั้งหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะทำให้ skill มันได้มาตรฐานนะครับ แล้วเราก็มาฝึกเองด้วยเวลาที่เหลือมาฝึกซ้อมเองจากสิ่งที่เรียนมา แล้วก็ดูแบบท่าสอนเพิ่มเติมในคลิปต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถช่วยได้นะ ประเด็นที่2นะครับการฝึกซ้อมออนไลน์เนี่ยสิ่งสำคัญที่จำเป็นต้องมีเนี่ยคือ คุณต้องควรที่จะมีคู่ซ้อม เพราะว่าคู่ซ้อมที่ดีเนี่ยสามารถที่จะทำให้คุณพัฒนาไปอีกเลเวลหนึ่งได้เลย เราควรจะหาเพื่อนที่ คุยกันรู้เรื่องนะว่าจะฝึกอันนี้ฝึกอันนี้นะแล้วก็แบ่งกันฝึกอาจจะฝึก drill กันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างเช่นพวกท่าปล้ำท่านอนเนี่ยอันนี้จำเป็นที่จะต้องมีคู่ซ้อมเลยแต่ในส่วนของท่ายืนเนี่ย สามารถที่จะซ้อมคนเดียวได้ในบางอย่างแล้วก็ซ้อมคนเดียวไม่ได้ในบางอย่างนะครับบางอย่างก็จะต้องใช้คู่ซ้อมด้วยดังนั้นนะคุณจำเป็นที่จะต้องมีคู่ซ้อมที่ดีอย่างน้อย1คนนะครับหรือมากกว่านั้นก็จะยิ่งดีมากขึ้นนะครับประเด็นที่3นะครับเป็นเรื่องของความพร้อมในสถานที่นะครับถ้าคุณไปเรียนที่ยิม หรือว่าค่ายอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้พร้อมเลยอย่างเช่นเบาะเนี้ยก็ปูมาให้อย่างดีเลยมีกระสอบทรายให้ทุกอย่างพร้อมแต่ถ้าคุณจะฝึกเองนั่นน่ะคุณก็จะต้องหาอุปกรณ์มาไว้ที่บ้านหรือว่าถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์เลยคุณก็สามารถที่จะชกลมอะไรได้สามารถฝึกซ้อมในท่ายืนได้แต่ว่าความ สมบูรณ์ในการฝึกซ้อมนะอาจจะ ลดน้อยลงไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเล่นท่าพวกท่าปล้ำท่าทุ่มอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่มีพื้นเบาะที่ดีมีความหนาตามสมควรเนี่ยเวลาฝึกซ้อมเนี่ยสามารถฝึกได้ยากมากและอันตรายมากๆนะครับผมก็จะไม่แนะนำให้ฝึกดีกว่านะก็ถ้าฝึกก็คือควรจะหาอย่างเช่นพื้นเวทีมวยก็ได้มันก็พอได้นะครับ หรือไม่ก็สนามหญ้านะถ้าไม่มีจริงๆแต่ในส่วนของ part ทุ่มต้องระวังเป็นอย่างมากประเด็นที่4นะครับก็คือความอันตรายในการฝึกซ้อมนะ ถ้าหากว่าคุณมีครูผู้สอนเนี่ยคอยสอดส่องดูแลอยู่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่า ในการที่คุณฝึกซ้อมเนี่ยถ้าทุ่ม มวยปล้ำหรือว่าการหักล็อกท่านอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยนะถ้าทุ่มเนี่ยถ้าคุณแบบทุ่มผิดพลาดหรือว่า ไปซ้อมมั่วๆเองเนี่ยมันอาจจะเกิดความอันตรายเนี่ยถึงขั้นพิการหรือถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับอันตรายมากๆจริงๆนะครับและในส่วนของการฝึกซ้อมท่า หักล็อกเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยฝึกซ้อมมาเลยเนี่ยแล้วคุณไปใส่ท่า submission เนี่ยถ้าคุณใส่แรงเกินไปโดยที่คุณไม่ดูคู่ซ้อมของคุณเลยเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้คู่ซ้อมของคุณบาดเจ็บอย่างเช่นแขนขาหักอะไรอย่างนี้นะครับเราควรที่จะถนอมคู่ซ้อมนะครับก็ต้องใจเขาใจเรานะเพราะว่าเชื่อผมนะคู่ซ้อมดีๆเนี่ยหายากมากเลย เวลาที่เราจะใส่ท่า submission คู่ซ้อมเนี่ยเราอย่าไปใส่ให้มันสุดแรงค่อยๆใส่ไปนะครับถ้าคู่ซ้อม tap มาเราก็ปล่อยทันทีเลยนะอย่าไปใส่ต่อนะครับอันตรายมากเลยนะครับ ผมมี case study จะเล่าให้ฟังอยู่อันนึงอันนี้เป็นได้ยินมานะครับว่าเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเอาไปลองเล่นท่าหักล็อกอะไรบางอย่างเนี่ยผมจำท่าไม่ได้แล้ว กับแฟนนะรู้สึกจะเป็น armbar มั้งครับเล่นกับแฟนบนเตียงนะครับเพื่อนของเพื่อนคนนี้เป็นผู้ชายแล้วแฟนก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับใส่ไปใส่มาปุ๊บ แขนหักครับต้องไปเข้าเฝือกแล้วแฟนก็โกรธมากๆเลยเนี่ยครับนี่แม้ว่าคนนี้นะครับจะมีพื้นฐานทางด้านยูโดมาก่อนนะครับ ฝึกซ้อมยูโดรู้สึกว่าจะเป็นสายดำเลยแหละเอาไปซ้อมเล่นกับแฟนเนี่ยยังมีความอันตรายถึงขั้นแขนหักได้เลยนะครับคุณคิดดูสิครับว่าทำแขนของแฟนหักเนี่ยเขาจะโกรธขนาดไหนก็คงโกรธมากๆเลยนะครับใช่ไหมต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับในการฝึกซ้อมคือจะดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณมีผู้ที่ มีประสบการณ์สอดส่องดูแลอยู่นะครับเขาจะสามารถที่จะเตือนได้ว่าให้เบาหรือว่าให้ระมัดระวังจุดไหนจุดไหน ข้อแนะนำในการซ้อมออนไลน์นะครับหรือว่าซ้อมคนเดียวซ้อมกับเพื่อนๆเนี่ยคุณควรที่จะถ่ายคลิปไว้ด้วยนะเพื่อที่จะดูพัฒนาการแล้วก็ดูท่าทางว่ามันถูกผิดไหมเหมือนในคลิปก่อนที่ผมเคยบอกเลยว่า หลายๆท่านะคุณคิดว่ามันทำถูกแล้วอ่ะคิดว่าทำโอเคทำสวยแล้วแต่พอเวลาถ่ายมาแล้วดูเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าทรงมันไม่ใช่ คุณอาจจะเอาไอ้วิดีโอพวกนั้นนะไป โพสต์ให้คนที่มีประสบการณ์มากกว่าหรือว่าครูผู้สอนอะไรเนี้ยเช็คทรงเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่า คุณควรจะต้องปรับทรงนะถ้าฝึกซ้อมอย่างเดียวเลยเนี่ย มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคุณอาจจะต้องไปหาครูบ้างส่งวิดีโอให้ครูดูบ้างนะครับเพื่อ หาทรงที่ถูกต้องนะแก้ไขทรงที่มันผิดพลาดนะดูความผิดพลาดต่างๆนั้นนะแล้วก็มาแก้ไขให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ในส่วนของเรื่องของท่าปล้ำและท่านอนเนี่ย ในการฝึกซ้อมด้วยตนเองเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆมันค่อนข้างที่จะยากมากเพราะว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆยิบย่อยเยอะเลยบางทีเราคิดว่าเราทำถูกแล้วแต่จริงๆมันไม่ถูกนะครับ มันมีความ ละเอียดอ่อนของท่าอยู่เยอะมากเลยนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยระดับหนึ่ง ระดับกลางๆเนี่ยสามารถที่จะดูวิดีโอการสอนเนี่ยเพื่อไปต่อยอดได้ สบายๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องอาศัยการฝึกซ้อมกับคู่ซ้อมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับประเด็นในการฝึกซ้อมคนเดียวขอบคุณนะครับที่รับชม ถ้ามีคำถามอะไรก็เหมือนเดิมนะครับทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับผมจะอ่านและก็ตอบทุกข้อความนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ